สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับหลังลาวพัฒนาวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกผลมานะครับ ออกมาที่ เจ็ดสองสี่ห้าเก้าหก นะครับ เจ็ดสองสี่ห้าเก้าหก สามตัว รางวัล สามตัวนะครับ ห้าเก้าหก นะครับ เลขท้าย สามตัว ห้าเก้าหก นะครับ แล้วก็ สอง ตัวล่างก็ สี่ห้า นะครับ สี่ห้า ไปดูตัวเลขที่ช่องลงไปให้นะครับ วันพุธลงไปให้อยู่ สาม สามชุด สามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง นะครับ เป็นชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นวันนี้มาเป็นเลขเด่นนะครับ มันชนกันที่ เก้า กับ ศูนย์ มันเลยมาเป็นเลขเด่นที่ เก้า นะครับ มาเด่น เก้า สูตร สอง สูตรคู่นี้ก็เข้าอยู่นะครับ เป็นเข้าปกติอยู่มาที่ เก้า เข้า เก้า นะครับ แต่มันไม่จับคู่กันเข้า นะครับ จับคู่กันไม่เข้าเฉยๆ มันก็มาที่ เก้า เพราะว่ามาชนกันที่ เก้า กับ ศูนย์ มันชนกัน สอง ตัวนะครับ และสูตรที่ สอง อยู่ด้วยกันนี่แหละครับ ก็คือสูตรที่ผมว่าน่าจะเป็นล่างนะครับ ก็ได้คู่ หนึ่งห้าสี่ นะครับ ห้าสี่สี่ห้า คู่นี้ได้อยู่นะครับ คู่นี้ วันนี้ได้คู่นี้นะครับ ผมก็จับให้ เอฟ ซี ดูอยู่ตอนทำคลิปนะครับ ก็ถ้าท่านได้ดูก็คงจะเห็นอยู่ในคู่นี้นะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นล่าง แต่เน้นไม่ถูกนะครับ ผมเน้นสองกับสามนะครับ เน้นไปไม่ถึงสี่นะครับ แล้วชุดที่สองวิ่งรูด วันนี้วิ่งรูดหลุดนะครับ วิ่งรูดนี้หลุดเลยนะครับ วิ่งรูดวันนี้ไม่เข้านะครับ วิ่งรูดนี้หลุด วิ่งรูดหลุดนะครับ พอวิ่งรูดหลุดก็การสรุปผลก่อนออกก็หลุดไปด้วยนะครับ หลุดไปด้วยหลักร้อยสูตรเดิม หลักร้อยสูตรเดิมมันเข้าอยู่นะห้าเลยนะ แต่ผมไม่เอามานะครับ ผม ผมไปเอาตัวใหม่ที่มันชนสองกับสามนะครับ ที่มันชนกับสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาจับให้นะครับ ก็ตัวจับให้ไม่เข้า แต่ว่าในสูตรมันเข้าอยู่นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าหลุดเหมือนกันนะครับ ชุดสรุปก่อนออกนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราไปต่อในชุดเน้นนะครับ ในชุดเน้น ไปดูว่ามันจะชนกันไหมวันนี้นะครับ ทั้งสองสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ สูตรเน้นกับสูตรที่มานำมาตัด เป็นสูตรนำมาตัดนะสูตรนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ชนผมเลยจับคู่ให้หรือว่าจับคู่ลองดูถ้ามันไม่ชนนะครับ อันนี้ก็ลาวพัฒนาวันพุธนะครับเอาไปต่อวันศุกร์เลยนะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็วันนี้มันออกเจ็ดสองสี่นะครับ ออกเจ็ดออกเจ็ดสองสี่ห้า เก้า หก นะครับ ตัวแรกก็สองนี่แหละหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สองบวกบวกลดหนึ่งแต้มบวกหนึ่งแต้มแล้วก็เก้า ก็เก้าก็แปด เก้า ศูนย์ ก็จะได้แปด เก้า ศูนย์อ่าวันนี้ไม่ชนกันนะครับคู่นี้ วันนี้ไม่ชนกันนะครับถ้าไม่ชนกันก็ จับคู่เลยนะครับจับคู่ให้ เป็นแบบมั่นใจว่ามันจะเข้ามานะครับถ้าไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะเอา ผมจะวางเก้าไว้ฝั่งที่มีเก้านี่แหละฝั่งตัวเดิมนี่แหละ นะครับติดเก้านี่ไว้ที่หลักสิบนะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับอ่า ตัวนี้ ไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งที่เป็นตัว ที่มันได้ห้า สี่เมื่อกี้นะครับสูตรที่ได้ห้า สี่เมื่อกี้ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับได้ห้า สี่เมื่อกี้ในสูตรนี้นะครับ อ่าห้า สี่ สี่กับห้า สูตรนี้ก็เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ ห้า เก้า หก สูตรแรกก็เอาหน่วยนะเอาหน่วยก็ ห้า หก เจ็ด ได้ห้า หก เจ็ดชนไหมนี่ ห้า หก เจ็ดไม่ชนเลยตัวนี้ไม่ชนนะครับห้า หก เจ็ด อีกฝั่งหนึ่งพันหน่วย พันบวกหน่วย นะครับก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง ฝั่งนี้ไม่ชนนะครับจะเป็นยังไงเนาะฝั่งนี้ไม่ชนแต่ตัวนี้ก็ไปชน อีกเมื่อกี้ทั้งศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองก็ไปชนอยู่ มันจะเป็นยังไงหรือมันจับจับคู่ได้ไหม นะครับถ้ามันชนกันอย่างนี้มันชนกันอย่างนี้ก็แล้วก็เป็นเลขเด่นได้ไม่ชนกันก็จับคู่ อันนี้ก็ น่าจะจับคู่เข้าคู่หนึ่งเหมือนกันนะครับน่าจะจับคู่เข้าคู่หนึ่งเหมือนกันนะครับก็เอา เอามาตัดลองดูนะครับ มันก็ชนนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าศูนย์มันถึงนี้นะครับมันก็จะได้ ติดศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ศูนย์มัน จากเก้าตัวเหลือ เจ็ดตัวนะครับ แปด สาม กับเก้า สาม ไม่ชนเด่นในในกลุ่มนี้นะครับไม่ชนเด่น ไม่ชนเด่นจากนี้นะครับหรือมันจะไม่จับคู่หรือมันจะเด่นไม่เข้า หรือจะมันมันเด่นเข้าหมดแล้วแต่ว่ามันอาจจะจับคู่เข้าด้วยด้วยนะครับจับคู่มันอีกห้า หก เจ็ดนี่ไปจับคู่กับศูนย์ หนึ่ง สองด้วย เหมือนกับที่ผ่านมานะครับก็ ผมบอกว่าฝั่งนี้ไปจับกันนะก็จะปรับจับคู่กันอีกอันนี้ก็จับเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับในสูตรชุดเน้นนะครับคลิปที่หนึ่งนี้นะครับก็ จะมาประมาณนี้นะครับได้ ได้หนึ่ง สอง สาม กับแปด เก้า ศูนย์นะครับมันไม่ชนมาชนอยู่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเราจะเอาอะไรเป็นตัวเด่นอีก เราก็จะไปดูสูตรอื่นอีกประกอบนะครับ ประกอบ สูตรที่ผมชอบเขียนใส่เศษกระดาษอ่ะ งวดที่ผ่านมา ผมเอาหนึ่งอ่ะสอง สอง สามตัวนี้เนาะไปตัด มันก็มาสามมันสี่มานะครับตัวนี้มาอืม เอาอะไรก็สิบ หลักสิบบวกสามนะครับหลักสิบบวกสาม หลักสิบบวกสาม เก้าบวกสามก็จะเป็นสอง สาม สี่ บวกสามก็จะได้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ก็ชนสอง สามฝั่งนี้นะครับชนสอง สาม ก็ชนมากสุดคือสอง ฉะนั้นก็ สามก็ไม่ควรมองข้ามเหมือนกันนะครับ พอชนสูตรนี้ก็ชนอยู่สองกับสอง สามนะครับสอง สาม สอง สาม นี่ มันก็ได้ทุกตัวแหละครับไม่เข้าตัวเก้า สามก็สวยนะครับแปด สามก็สวยศูนย์ สามก็สวยมันเพิ่งออกมานะครับแต่ว่า ถ้าจับเลขลาวก็ควรจะจับตัวเดิมก่อนตัวเดิมถ้ามันชนมาคือเก้านี่ จับไว้สิบก็โอเคแล้วเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามน่าจะเป็นตัวเด่นถ้าเรามองตรงนี้นะครับ เรามองจากตรงนี้เก้านะครับเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับในงวดวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ เก้านี่แหละตัวเด่นที่สุดผมจะวงเก้าไว้เลย เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามเอาไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวเด่นไว้ก่อน มองจากไหนมองจากตัวที่มันออกนี่แหละนะครับ มันออกมางวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจะเอาชนที่สุดก็คือเก้า สอง ชนมากที่สุดคือเก้า สองนะครับ มีสูตรอื่นอีก สูตรนี้วันนี้ก็เข้านะ สูตรนี้เข้าทั้งสองสูตร สี่เข้า เก้าเข้า แต่ยังมาไม่ชนนะครับ ก็จะได้ ร้อยร้อยหน่วยหน่วยหน่วย ร้อยร้อยก็ได้ศูนย์ หน่วยหกสามสิบแปด หกสามสิบแปดก็ได้แปดกับเก้า อ่าเห็นไหมชนแปดกับเก้าแล้ว นี่ก็ได้แปดกับเก้า สูตรนี้นะครับ แล้วก็แสนคูณห้า เจ็ดห้าสามสิบห้า ห้ากับสี่ แปดกับเก้า แปดกับเก้า ห้ากับสี่ มีชนฝั่งนี้แหละทีนี้ ชนแปดกับเก้า นะครับ ชนแปดกับเก้า ชนแปดกับเก้าก็นี่แหละอ้าว ก็ได้เด่นนี่แหละครับแปด เอาแปดกับเก้าก็แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะครับก็ เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับประมาณนี้ในคลิปนี้ น่าจะหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วสูตรที่เข้านะครับสูตรที่เข้า ตัวที่เอามาตัดให้นะครับ ก็ เป็นสูตรหลักสูตรเสริม กันนะครับก็คงจะ ดูประมาณนี้นะครับในสูตรนี้ไปดูตัววิ่งรูดก่อนว่ามันจะมาตัวไหนนะครับถึงมันหลุดมาเราก็ยังทิ้งไม่ได้ก็ยังตามกันอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ ยังตามอยู่นะครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ